สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งสาม นะคะ เรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละนะคะ เบื้องต้นนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกเลยนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าให้เราตอบคำถามนะคะ โจทย์ถามมาว่า มีที่ดิน สามร้อย ตารางวา ปลูกหญ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมด ปลูกหญ้ากี่ตารางวานะคะ ทีนี้คำว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะ ความหมายคือถ้าเรามีหญ้า หนึ่งร้อย ตารางวานั่นเอง อ่า หนึ่งร้อย ตารางวา แปลว่าเราก็ปลูกไปแค่ สามสิบ นะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าที่ดินปลูก หนึ่งร้อย ตารางวา นั่นแปลว่าเขาเทียบเท่ากับเปอร์เซ็นต์ของเรา แปลว่าเราก็ต้องปลูกหญ้าไป สามสิบ ตารางวา อันนี้เราเอามาจากคำว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปนะคะ ปลูกหญ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมด เขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างไร แปลว่าตรงนี้นะคะ ถ้าเราเขียนรูปเศษส่วนข้อนี้ได้ เราจะสามารถหาพื้นที่ที่เรานำไปปลูกหญ้าได้ทุกตัว หมายถึงว่ามีที่ดินเท่าไหร่ ยกตัวอย่างมา เราจะแทนค่าหาได้หมด อ่ะ เขียนในรูปเศษส่วนนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเขียนได้เป็น สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของที่ดินทั้งหมดนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราจะนำตัวนี้ในการมาช่วยในการหาคำตอบในข้อต่อต่อไปนะคะ อ่ะ คำว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน หนึ่งร้อย ของที่ดินทั้งหมดมาจากโจทย์ใช่ไหม อ่ะ ได้เป็น สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย เราก็จะคำนวณได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ เราจะนำของข้อนี้นะคะ มาหาในข้อต่อไป เขาบอกว่า ถ้ามีที่ดิน สองร้อย ตารางวา จะปลูกหญ้ากี่ตารางวา อ่า แปลว่าข้อนี้นะคะ เราก็นำตัวนี้ได้ลงมาได้เลยค่ะ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย เพราะว่าเขาปลูกหญ้าแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของที่ดินเขา คำว่าของ ของตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณที่ดินทั้งหมด ในข้อนี้นะคะ เรามีที่ดินทั้งหมดคือ สองร้อย ตารางวานั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาหาคำตอบได้เลยนะคะ อ่า ตัดทอนกันก่อน ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ตัวส่วนเป็นหนึ่ง นำ สามสิบ คูณสอง ได้เท่ากับ หกสิบ ตารางวา แปลว่า ถ้าเรามีที่ดิน สองร้อย ตารางวา เราปลูกหญ้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น แปลว่าเราปลูกหญ้าทั้งหมด หกสิบ ตารางวานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ เนาะ มีที่ดิน สามร้อย ตารางวา ปลูกหญ้ากี่ตารางวา เราก็นำตัวนี้เลยค่ะ ลงมาคิดนะคะ อ่ะ เรานำตัวนี้ลงมาคิดนะคะ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คำว่าของคือคูณที่ดินทั้งหมด ข้อนี้ที่ดินทั้งหมดคือ สามร้อย ตารางวา ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เมื่อคูณแล้วเราก็ตัดทอน คำตอบ เก้าสิบ มาจากไหน ตัดศูนย์บนตัดศูนย์ล่าง ศูนย์บนตัดศูนย์ล่างเหลือ สามสิบ คูณกับ สาม ได้เท่ากับ เก้าสิบ ตารางวานั่นเอง อ่ะ ข้อที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สมชายสอบคณิตศาสตร์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็ม ถ้าคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน สมชายจะสอบได้กี่คะแนน คำว่า แปดสิบ คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็มนี่คือ ถ้าข้อสอบมีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน สมชายก็จะได้อยู่ แปดสิบ คะแนนใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือครูเฉลยข้อหนึ่งไปเลย อันนี้คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราก็จะได้ว่าถ้าเขามีคะแนน ร้อย คะแนน คะแนนเต็ม ร้อย คะแนน สมชายจะสอบได้ทั้งหมด แปดสิบ คะแนนนะคะ ต่อไปสมชายสอบได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็ม เขียนในรูปเศษส่วนได้ยังไง อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็ม คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้อยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือได้เป็น แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คำว่าของเป็น อ่า คูณของคะแนนเต็ม อ่า ได้ตัวนี้ออกมานะคะ ตัวนี้เราจะนำไปใช้ในอีกสองข้อที่เหลือได้เลยนะคะ ต่อไป ถ้าคะแนนเต็ม สองร้อย คะแนน อ่ะ เรามาลองทำดูก็จะได้เป็นอะไรคะ แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของคะแนนเต็ม ข้อนี้คะแนนเต็มเป็น สองร้อย นั่นเอง อ่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็น สองร้อย ทีนี้ก็ตัดทอนนะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ คำตอบเป็น แปดสิบ คูณสอง ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ คะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน สมชายสอบได้กี่คะแนน อ่ะ อันนี้เอามาจากตรงนี้เนาะ อ่ะ ข้อนี้คะแนนเต็มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ เหลือ แปด คูณสิบห้า ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ โอเค ต่อไปข้อที่สามนะคะ ฟาร์มเลี้ยงไก่แห่งหนึ่ง มีจำนวนไก่ออกไข่ร้อยละ เก้าสิบ ของไข่ทั้งหมด ถ้าไก่ ถ้าเลี้ยงไก่ หนึ่งพันสองร้อย ตัว ไก่จะออกไข่ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ คำว่าร้อยละเก้าสิบ ความหมายคือถ้าเรามีไก่ หนึ่งร้อย ตัว ไก่จะออกไข่ไปกี่ตัวคะ เก้าสิบ ตัวนั่นเองนะคะ ต่อไป จำนวนไก่ออกไข่ร้อยละเก้าสิบ ของไก่ทั้งหมด เขียนในรูปเศษส่วนเหมือนเดิมค่ะ ได้ออกมาเป็นอะไรคะ เก้าสิบ ร้อยละเก้าสิบ เขียนออกมาเป็น เก้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของไก่ทั้งหมดนะคะ อ่ะ เรียบร้อย ถ้าเลี้ยงไก่ หนึ่งพันสองร้อย ตัว ไก่จะออกไข่กี่ตัวคะ เราก็จะได้อะไรคะ นำตัวนี้ลงมาเขียนเนาะ จะเป็น เก้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของไก่ทั้งหมดคือ หนึ่งพันสองร้อย ตัว อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์บนตัดศูนย์ล่าง ศูนย์ล่างตัดศูนย์บน เหลือเป็น เก้าสิบ คูณกับ สิบสอง นะคะ คำตอบมาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ตัวนั่นเอง โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ผู้เข้าแข่งขันเดินการกุศลทั้งหมด สองพันสี่ร้อย คน เดินเข้าถึงเส้นชัยร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด ตรงนี้สำคัญเนาะ ผู้เข้าแข่งขัน ผู้เดินเข้าถึงเส้นชัยกี่คนนะคะ แปลว่าคำว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้า หมายความว่าอะไรคะ ถ้ามีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อย คน จะมีผู้เดินเข้าเส้นชัยกี่คนคะ เจ็ดสิบห้า คนนั่นเอง ต่อไปจำนวนผู้เข้าแข่งขันเดินเข้าเส้นชัยร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นอะไรคะ อ่า ร้อยละ เจ็ดสิบห้า เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็น เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด ทีนี้เราก็จะเอาตัวนี้นะคะ มาหาข้อต่อไปได้เลย ผู้เข้าแข่งขันเดินการกุศลทั้งหมด สองพันสี่ร้อย คน คำว่า สองพันสี่ร้อย นี่คืออะไรคะ อันนี้คือผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดนะคะ มีผู้เข้าแข่งขันเดินเข้าเส้นชัยกี่คน อ่ะ เราก็นำ ถ้า อ่ะ เราก็จะได้อะไรคะ เจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดก็คือ สองพันสี่ร้อย คนนั่นเอง ทีนี้เขาก็จะตัดทอนนะคะ ข้อนี้เราก็จะเหลืออะไรคะ เจ็ดสิบห้า คูณ ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้คือที่เราจะต้องหาคำตอบเนาะ คำตอบออกมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย คนนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็เฉลยแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้านักเรียนสงสัยอะไรสอบถามครูได้เลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันแบบฝึกหัดหน้าค่ะ